สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้านเคล็ดลับสำเร็จเร็วค่ะ ปูปภัชญาวิเศษผากุลค่ะ มาเติมเต็มพลังงานดีๆนะคะ กันทุกๆช่วงเวลาเลยค่ะ ที่เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่ากำลังฟังอยู่ช่วงเวลาไหนของชีวิตก็ตามค่ะ เช้าวันนี้ค่ะเป็นเช้าที่สดชื่นแล้วก็แจ่มใสค่ะ เบิกบานใจนะคะ พร้อมรับเรื่องราวที่ดี พร้อมรับเรื่องราวโชคดีวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ โอ้เข้ามากันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ทักทายกันมาได้ค่ะ อยู่จังหวัดไหนทำอะไรกันอยู่นะคะ ภูมิอากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ที่นี่ก็หนาวค่ะนะคะ ก็ต่ำกว่า 20 องศานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอะไรเอ่ยนะคะ ก็เขียนลงมาแล้วก็เขียนชื่อตามภาษาไทยด้วยก็ได้นะคะอาจารย์บูจะได้รู้ว่าใครบ้างนะคะบางทีชื่อภาษาอังกฤษอาจารย์บูเขียนผิดเอ้ยฟัง พูดผิดนะคะโอเค สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาฉบับพร้อมใช้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ รักรักรักค่ะ รักคุณโปรบุ๊กรักทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังทักทายอาจารย์ปูมานะคะ วันนี้ค่ะนะคะทำตัวเองให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พร้อมรับพลังงานโชคดีนะคะ สดชื่นแจ่มใส สวยหล่อเท่สง่างามนะคะ ก็รักตัวเองก็ต้องทำเพื่อตัวเองนะคะ ต้องแบ่งเวลาในเรื่องของการ เช่นมีกิจวัตรประจำวันในช่วงยามเช้านะคะ การสวดมนต์ การนั่งสมาธินะคะ การดื่มน้ำเปล่านะคะ การเลือกกินนะคะ เลือกกินผักผลไม้นะคะ อะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเข้ากันกับสปีชีส์มนุษย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะเป็นไปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ใครเข้ามาแล้วอาจารย์บูขอบคุณการแชร์การเชิญการแบ่งปันนะคะ การส่งต่อกำลังใจดีๆตรงนี้ให้กับเพื่อนร่วมโลกของเราให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะนะคะ เวลาที่เราเนี่ย ได้ให้นะคะ มันคือเรากำลังสร้างบารมีในชีวิตของเราด้วยการยกระดับจิตใจของเราเนี่ยให้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อผมอาจารย์บูเองนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะได้เพิ่มเลเวลของการเป็นจิตของความเป็นเศรษฐี เพราะว่าคนที่มีจิตของความเป็นเศรษฐีเท่านั้นนะคะ ถึงจะ มีกิจกรรมแห่งการให้ได้ทุกวันเหมือนตรงเนี้ยนะคะ ทุกๆคนที่มาอยู่ด้วยกันเป็นประจำสม่ำเสมอ ได้มีโอกาสช่วยงานอาจารย์ปูนะคะ ด้วยการแชร์เชิญแล้วก็แบ่งปันเนี่ยคือเราก็กำลังทำกิจกรรมของผู้ที่มีจิตของความเป็นเศรษฐีอยู่นะคะ ด้วยการส่งต่อกำลังใจนะคะ ที่จะต่อยอดไปแบบไม่จำกัดหมวดแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะกำลังใจวันนี้ไลฟ์นี้รายการเนี่ยมันอาจจะต่อยอดเหมือนที่อาจารย์ปูจะพูดทุกๆวันแล้วเนาะว่าอาจจะต่อยอดความสุขนะคะ ต่อยอดเงิน ต่อยอดความราบรื่นเรียบร้อยในวันนี้ ใครอยู่บนท้องถนนนะคะ ก็โล่งโปร่งสบายแล้วก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัย ใครที่มีเป้าหมายชีวิตอะไรในวันนี้นะคะ ก็ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะเวลาที่เรามีกำลังใจเนี่ยมันทำอะไรก็โอเคไปหมดค่ะนะคะ เวลาที่เรารู้สึกดีมีความสุขเบิกบานใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกับโรยด้วยพลังงานของแบบเหมือนเพชรเหมือนทองเหมือนกลีบกุหลาบนะคะ คือวางใจเวลาที่เราวางใจด้วยความสุขแล้วเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นข้างหน้ามันจะโอเคไปหมดทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเป็นตัวเองแบบสนุกมีความสุขแบบสุดๆไปเลยนะคะ คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยผ่อนคลายจิตใจ นะคะแล้วก็ปล่อยวางนะคะปล่อยวางความรู้สึกปล่อยวางความคิดปล่อยวางความทุกข์ปล่อยวางความการที่กำลังคิดต่อ ปล่อยวางนะคะคนนะคะปล่อยวางปัญหานะคะบางคนกำลังคิดว่าเอ้ยปล่อยวางหมดเลยแล้วเราไม่ต้องรับผิดชอบหรอเดี๋ยวฟังต่อให้จบก่อนนะคะคือการปล่อยวางเนี่ยหมายความว่าเราปล่อยวางสภาวะความทุกข์ตรงนั้นน่ะให้มันผ่านจากชีวิตเราไปซะนะคะการที่เราทุกข์นานทุกข์บ่อยทุกข์เยอะเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการปรุงแต่งจากความคิดของเราที่คิดต่อเกิดความฟุ้งซ่านเกิด การฟุ้งซ่านปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่าตีความการหมายรู้ให้กลายเป็นอิจฉาให้กลายเป็นริษยาให้กลายเป็นความเครียดแค้นชิงชังให้กลายเป็นภาวะที่มันทำให้รู้สึกไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวางนะคะอย่างแรกเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะใครที่เพิ่งเข้ามาอาจารย์ปูฝากแชร์ฝากแบ่งปันฝากสร้างบุญวาสนาบารมีด้วยปลายนิ้วด้วยการแชร์นะคะก็ต้องบอกว่าต้องรักกันจริงๆอะค่ะจึงแชร์ไปนะคะเพราะว่าตรงเนี้ย พื้นที่ตรงนี้นะคะทั้งตัวทั้งคนที่กำลังบรรยายอยู่นะก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของคุณทุกๆคนที่อยู่บนหน้าจอนะคะ เนื้อหาตรงนี้หน้าผู้หญิงคนนี้นะคะทุกอย่างที่เป็นตรงเนี้ยก็แน่นอนว่าเป็นตัวแทนของเหมือนอาจารย์ปูเหมือนเป็นคุณน่ะแล้วคุณก็ได้แชร์เหมือนแชร์ความเป็นตัวตัวเองอะนะคะไปที่หน้าเพจของคุณก็ขอบคุณการให้เกียรติขอบคุณความรักที่มีให้กับอาจารย์ปูนะคะถ้าไม่รักกันก็คงจะไม่แชร์นะคะบอกจะบอกเลยถ้าไม่รักกันถ้าไม่ชอบกันถ้าไม่มีศรัทธาในแบบเดียวกันนะคะก็คงจะไม่ช่วยกันแบ่งปันแล้วก็ต่อยอดเรื่องราวดีตรงนี้ต่อยอดบุญแล้วก็ช่วยกันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้มีโอกาสของการสร้างวาสนาบารมีใหม่ร่วมกันนะคะเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์ปูพูดเมื่อต้นรายการว่าเมื่อไหร่ที่เรามีกิจกรรมแห่งการให้เรากำลังฝึกกำลังสร้างกำลังทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีความเป็นเศรษฐีนะคะเพราะว่ากิจกรรมแห่งการให้จะไม่อยู่กับคนที่มีจิตใจของความยากจนห่วงไว้ตะหนีไว้นะคะเอาไว้ก่อนหรือว่ามันก็ดีแหละแต่ว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อาจารย์ปูก็ไม่ว่านะบางคนเขาอยู่ตรงเนี้ยนะคะบางทีก็ไม่ได้แชร์ก็มีบางคนแบบเข้ามาดูดีจังเลยแต่ก็ผ่านไปก็มีมันไม่เป็นไรนะคะส่วนใครที่ช่วยเหลือโลกของเราเนี่ยร่วมกู้โลกไปสวยด้วยกันเนี่ยอาจารย์ปูก็ขอบคุณจริงๆนะคะก็คงจะเป็นญาติพี่น้องคงจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่รักกันจริงๆถึงได้แบบมาร่วมกระบวนการตรงเนี้ยตรงนี้ก็อยู่มาปีที่5แล้วสุดยอดมากๆเลยสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะที่นี่หนาวทีเดียวค่ะนะคะก็เป็นอากาศที่ดีมากเลยนะคะก็ สดชื่นนะคะสดชื่นแล้วก็แจ่มใสมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกดีทุกๆครั้งค่ะที่ได้จัดรายการตัวนี้แล้วก็ได้เจอทุกคนสดๆขอบคุณการฟังสดนะคะขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณความรักที่มีให้กับเพื่อนร่วมโลกขอบคุณวันนี้ทั้งวันรู้ที่เราจะได้รับแต่เรื่องราวที่ดีไปด้วยกันทั้งอาจารย์ปูและทุกคนที่กำลังฟังด้วยอย่างแรกปล่อยวางนะคะปล่อยวางช่างเถอะช่างมันนะคะ ในหนึ่งวันของชีวิตเนี่ยจริงๆตั้งแต่เช้าตรู่เลยบางทีคุณอาจจะมีเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยต้องช่างมันอะ บางทีรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วมาเจอแบบโอ้โหมันต้องช่างมันอะนะคะมีไหมนะคะบางทีแบบฉันไม่ได้ต้องการจะเจอเลยนะคะแต่ก็แบบต้องช่างมันน่ะต้องปล่อยวางต้องไปต่อด้วยสภาวะที่ภายในอาจจะยังไม่โอเคแหละแต่ต้องวางไว้ต้องช่างมันนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปต่อแบบไม่เต็มศักยภาพแบบไม่ปลดล็อกตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นใครจะสนใจเราไม่สนใจเราแคร์เราไม่แคร์เรานะคะมันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นเรื่องของเขาแล้วเราจะไม่แบกรับปัญหาตรงนั้นว่าคุณตีค่าของเราหรือใครตีค่าอะไรกับตัวเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยให้เป็นภาระชีวิตให้เราต้องคิดต่อนะคะเพราะวันวันหนึ่งเนี่ยนาทีนึงที่ผ่านไปชั่วโมงนึงที่ผ่านไปมีคนบนโลกของเราเนี่ยที่ล้มหายตายจากไปอีกเยอะแยะมากมายและจะไม่ประมาทในชีวิตที่จะอยู่ในทุกๆวินาทีอย่างทรงคุณภาพที่สุดอย่างเต็มกำลังสติปัญญาที่สุดนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยคำว่าช่างเถอะช่างมันปล่อยวางนะคะผ่านไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องอยู่กับเราเนี่ยตลอดทั้งวันเลย ใครที่มีสติละเอียดนะคุณจะสัมผัสได้ถึงสภาวะนี้ว่าจริงนะคะใครรู้สึกว่าจริงบ้างใครรู้สึกว่าจริงก็พิมพ์ลงมาเลยนะคะเพราะทุกๆครั้งที่คุณบอกว่ามันจริงมันใช่ใช่เลยนะคะมีความสุขจังเลยได้แรงบันดาลใจวันนี้ทำอะไรบ้างหรือว่าคุณจะเขียนการโปรแกรมจิตใต้สำนึกมาตรงนี้มันก็กำลังกลายเป็นพลังงานชีวิตของคุณที่จะ มีพลังงานที่มันมีสติอยู่กับสิ่งนี้ว่า เรื่องอะไรที่ต้องวางก็ต้องวางเรื่องอะไรที่ต้องไปต่อแล้วคุณก็จะไปต่ออย่างมีพลังไปข้างหน้าแบบด้วยความชีวิตที่ก้าวหน้าชีวิตที่เจริญนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องอยู่ในสภาวะที่มีสติกับการปล่อยวางนะคะกับการปล่อยวางกับการปล่อยวางใครก็ตามนะคะใครไม่รักใครไม่แคร์ใครไม่สนใครไม่ให้เกียรติเรานะคะใครไม่ได้ให้ความสำคัญใครทำให้เรามีความรู้สึกว่าหมดโปรแล้วหมดโปรโมชั่นน่ะ นะคะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ช่างมัน นะคะนี่เอาหน้าอย่างนี้เลยช่างมันช่างเถอะนะคะไม่เป็นไรนะคะให้คุณคิดไว้ว่าเวลาที่ชีวิตของเรามันรันไปแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดเลยอะ มีค่าที่สุดที่เราจะต้องอยู่ในสภาวะที่มีความสุขกันดีกว่า นะคะมีความสุขกันดีกว่าสบายใจกันดีกว่ารู้สึกดีกันดีกว่าคิดบวกกันดีกว่านะคะแล้วก็ ทำเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จดีกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่จะเดินทางเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบในแต่ละเรื่องราวของเราอย่างมีความสุขดีกว่า นะคะแล้วก็ยิ้มดีกว่าหัวเราะดีกว่านะคะมีภาพความสำเร็จใหม่ในชีวิตของเราดีกว่าคิดใหม่ดีกว่านะคะใครรู้สึกว่าจริงพิมพ์ลงมาว่าจริงนะคะเพราะทุกๆเรื่องราวที่คุณยืนยันมันคล้ายๆกับคุณเซ็นรับของวันนี้คุณจะมีพลังงานชีวิตที่แข็งแรงวันนี้คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานสติที่มากขึ้นนะเพราะเราตอบรับพลังงานตรงนี้ว่ามันจริงนะ แล้วฉันก็สัมผัสมันได้ด้วยนะคะขอบคุณการส่งต่อตอนนี้สำหรับการแชร์ไป20กลุ่มการเชิญไป20ท่านนะคะการกำลังฟังสดๆอยู่อย่างทรงพลังและกำลังรับพลังงานทั้งความสุขความสำเร็จกำลังใจบทเรียนซึ่งมีมูลค่า7หลักเนี่ยแล้วแต่คุณจะไปกรอกเอาในวันนี้แล้วก็ได้ในวันนี้หมวดไหนก็ได้รับได้หมดเลยเนี่ยนะคะออกไปให้มากที่สุดขอบคุณแทนใครหลายคนที่ได้มาเจออาจารย์ปูผ่านการแบ่งปันของคุณด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เจออาจารย์ปูเป็นครั้งแรกแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เจออาจารย์ปูเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยนะคะช่างมันถูกค่ะช่างมันนะคะมันไม่ต้องแคร์นะคะคืออะไรที่คุณแคร์เยอะๆอ่ะนะคะมันเป็นอะไรที่คุณเสียพลังงานชีวิตนะคะเสียพลังงานชีวิตเสียพลังงานสติปัญญาเสียพลังงานสมองเสียคุณค่าตัวเองโดยที่ตัวเองนั่นแหละเป็นคนมอบมูลค่ากับตัวเองเองจริงๆนะบางทีเราแคร์ใครมากเกินไปเนี่ยนะพอไม่เหมือนเดิมก็รู้สึกแย่แล้วนะคะ พอไม่เป็นไปอย่างที่คิดปุ๊บก็รู้สึกไม่ดีแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสียพลังงานชีวิตนะเพราะฉะนั้นช่างมันนะคะแล้วก็ช่างมันที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ภายใต้ของการที่เราไม่รับผิดชอบอะไร เรารับผิดชอบแต่เราต้องอยู่ในสภาวะที่อิ่มเต็มก่อนอ่ะอิ่มเต็มด้วยความเป็นตัวเราแบบ 100% ก่อน ไม่ใช่แบบโอ้โหคุกรุ่นมากเลยทุกข์มากเลยวีดวายกรี๊ดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรคะน้องก้องน้องก้องจัดรายการประจำวันตัวเองใช่ไหมลูกยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ
กระเป๋าขึ้นรถ
จ้ะจ้ะจ้ะเชิญตามสบายนะคะอย่างที่สองค่ะนะคะคุณเป็นคนดีค่ะนะคุณเป็นคนดีแล้วคุณก็คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าอะไรที่ผ่านเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ ก็ช่างมันค่ะ <laughs> นะคะวันนี้เอาแบบสนุกสนานเอาแบบสั้นๆเอาแบบพร้อมใช้เอาแบบใครที่ขาดกำลังใจมาผ่านมาเจอตรงนี้ก็ให้มีกำลังใจไปเลยแล้วก็คิดใหม่ไปเลยแบบง่ายๆนะคะเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วค่ะนะคะอย่าไปอะไรมากคุณเป็นคนดีค่ะถ้าคุณไม่มีความเป็นคนดีถ้าคุณไม่มีความเป็นคนแบบใจดีอ่ะใจงามหรือในแง่มุมใดก็ตามเนี่ยเราจะไม่มาเปิดเจอกันตรงนี้แล้วคุณก็จะไม่ได้ยินสิ่งนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นพลังจิตใต้สำนึกของคุณที่ฉายออกมาว่าคุณต้องได้ยินสิ่งนี้คุณเป็นคนดีค่ะคุณเป็นคนดีค่ะนะคะแล้ววันนี้ ชีวิตนี้ทั้งวันนี้และตลอดไปคุณคู่ควรกับสิ่งที่งดงามและดีที่สุดคุณคู่ควรกับการมีเงินในวันนี้คุณคู่ควรกับการโอนเงินเข้าบัญชีคุณวันนี้คุณคู่ควรกับความสุขในวันนี้คุณคู่ควรที่ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับคุณน่ะคุณคู่ควรกับไปที่ไหนก็ตามจะมีแต่คนที่รัก มีแต่คนที่ชอบมีแต่คนที่จะเป็นกัลยาณมิตรอภิจิตนะคะเพื่อนที่แสนดีมิตรภาพที่งดงาม ที่มาเป็นชีวิตของเราอ่ะมาอยู่ในชีวิตของเราหรือเข้ามาสู่ชีวิตเราคุณคู่ควรที่จะเป็นคนที่งดงามที่สุดอ่ะ คุณคู่ควรหมดเลยคุณคู่ควรกับความรักที่แสนดีแล้วก็อบอุ่นคุณคู่ควรกับคนที่น่ารักน่ารักอ่ะคุณคู่ควรกับวันนี้ที่เงินจะเข้าที่โชคจะดีนะคะคุณคู่ควรหมดเลยอ่ะ นะคะแล้วเราก็ทำกระบวนการชีวิตของเราเนี่ยให้มันคู่ควร ด้วยความสุข ด้วยความสุข ด้วยรอยยิ้มด้วยเสียงหัวเราะด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง อะไรก็เกิดขึ้นได้คิดว่าอย่างนี้ นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้คิดแบบนี้ นะคะอะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้ทั้งหมดอ่ะ คุณลองคิดแล้วคุณลองพูดลองเขียนดูสินะคะอะไรมันก็เกิดขึ้นเราก็ได้ทั้งหมด อะไรก็สามารถที่จะมีได้เป็นได้ไปได้ทั้งหมดเลย คุณทำได้เราทำได้ เวลาที่อาจารย์ปูกำลังจะเดินบนลู่เนี่ยนะคะเข้าหมื่นขึ้นไปเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามีพลังงานของเพื่อนมาเยี่ยมเยอะมากเลยว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ปูจะปล่อยให้เพื่อนไปนะ จะปล่อยให้เพื่อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ไหม เดินต่อได้ไหม พอบอกรู้สึกว่าเฮ้ยได้ดิทำได้เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลังแขนขาร่างกายให้รู้สึกว่ามันมีเรี่ยวแรงเพิ่มขึ้นมาเลยนะ ไอ้แค่บอกว่าเฮ้ยเราทำได้อะ เราทำได้เราไปต่อได้ไหมไปต่อได้ทำต่อได้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเราเพิ่มพลังในเรื่องของเบื้องต้นก็คือเรามีความรักตัวเองต่อยอดด้วยความคิดต่อยอดด้วยพลังที่เราเนี่ย บัญญัติตัวเองอะ เราบัญญัติตัวเองเราตรีตาตัวเองเราบอกตัวเองนะคะมันก็ทำให้เกิดพลังงาน ของร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติอย่างแรกช่างมันอย่างที่สองจำเอาไว้คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีอาจารย์ปูเชื่อว่าทุกๆคนตรงเนี้ยอยู่ในแนวทางเดียวกันทั้งหมดก็คือว่า พยายาม มีความพยายามอาจารย์ปูไม่ได้ดีนะอาจารย์ปูก็ไม่ได้ดีกว่าคุณนะคะมีความพยายามที่จะดีมีความพยายามที่จะรักษาความถูกต้องมีความพยายามที่จะ เป็นคนที่น่ารักอ่ะมีความพยายามที่จะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองทุกๆวันหลงไหลเชื่อใจศรัทธาตัวเองในทุกๆวันแล้วมากขึ้นมากขึ้น อาจารย์ปูเชื่อว่าทุกๆคนที่กำลังฟังอาจารย์ปูอยู่จะต้องมี energy เดียวกันที่อาจารย์ปูพูดตรงนี้ และแน่นอนว่าคนแบบเนี้ย คือ star คือดวงดาวคือดารา ดาราแห่งความสำเร็จดาราแห่งความสุขดาราแห่งความรักที่สมหวังอาจจะไม่ใช่เรื่องคู่ก็ได้แต่ความรักที่คุณจะรักตัวเองอิ่มเต็มแล้วก็ฉันมีความสุขในตัวเองที่ไม่ต้องรอเธออะไม่ต้องรอตรงนั้นไม่ต้องรอตรงนี้ฉันมีความสุขเลยแล้วภาระของความสุขของฉันไม่ใช่ภาระเธอโอเคนะถ้าเธอจะไม่ให้ถ้าเธอจะทำให้ฉันรู้สึกว่าเอ้ยหมดโปรไปแล้วถ้าจะมีความรู้สึกว่าตรงนี้จะไม่เป็นแบบไปอย่างที่คิดเนี่ยนะคะฉันก็โอเคแล้วมีความสุขได้นะคะไม่เป็นไรนะคะไปที่ข้อแรกช่างมัน <laughs> นะแล้วไปต่อที่ว่าคุณเป็นคนดีและคู่ควร วันนี้ทุกๆคนไปจัดกระบวนการชีวิตนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณทำได้ทั้งหมดเมื่อวานนี้อาจารย์ปูให้คุณเขียน list รายการก็มีหลายรายที่อาจารย์บอกว่าคุณต้องเขียน list รายการ มันจะเพิ่มพลังงานชีวิตมันจะเพิ่มพลังงานความสำเร็จมันจะเพิ่มพลังงานของความกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นตัวให้กับตัวเองโดยอัตโนมัติเมื่อคุณได้เขียนลงอาจารย์ปูชอบรณรงค์ให้เขียน เขียนลงมาใช่จริงฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วมีกำลังใจฟังแล้วมีพลังชีวิตฟังแล้วรู้สึกปลดล็อกค่ะนะคะหรือใครจะไปต่อนะคะคุณต้องให้โอกาสชีวิตตัวเองบ้างบางทีอาจารย์ปูเห็นน่ะคุณมีกำลังชีวิตน่ะคุณควรที่จะมาเรียนนะพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จน่ะ999 บาทค่าครูไปส่งสลิปที่บ้านอาจารย์เปิ้ล บางทีอาจารย์ปูเห็นอะไรคนมีกำลังนะแต่แบบฟังข้างนอกอ่ะ แล้วรู้สึกว่ารู้แล้วจริงๆคุณยังไม่รู้จริงๆหรอกใครที่อยู่แล้วก็จะรู้ว่ามันจะไม่เหมือนข้างนอกแน่นอน นะคะอย่างใครที่ลงตัวแรกแล้วอ่ะคุณถึงเวลาตัดสินใจชีวิตใหม่บ้างเหอะนะคะไปลงพลังรักปลดล็อกช่วยมั่งคั่งใครที่เรียนแล้วยังมีความรู้สึกว่าจุดพลังงานตัวเองยังไม่ติดก็ไปลงไปทบทวน นะคะใครที่ลงตอง9ตอง9แล้วเรียบร้อยเนี่ยมันถึงเวลาที่คุณต้องไปต่อมากกว่านี้แล้วค่ะนะคะคอร์สความรักฉบับ hardcore น่ะ23 บทน่ะจัดการชีวิตแบบให้คุณสนุกขึ้นแล้วปลดล็อกศักยภาพตัวเองสักทีอ่ะ นะคะลงสิคะแล้วเรียนรู้วันนี้เล่นของวันนี้คอร์สพูดใครยังไม่ลงลงค่ะ นะคะคอร์สอะไรก็ตามที่มันแบบเพิ่มศักยภาพตัวเองอ่ะถึงเวลาที่คุณต้องลงทุนกับความรู้ที่มันจะไม่มีวันขาดทุน มีแต่เพิ่มพูนกำไรตรงเนี้ยยังอยู่ในภาวะของการที่เราทำได้นะเพราะการที่เรารู้ความรู้สึกเราทำได้เราจะมีพลังงานที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นคนใหม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่โดยอัตโนมัติเลยอ่ะ อาจารย์ปูเหมือนกันวันนี้มี list รายการหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อตัวเองทั้งเรียนรู้เพิ่มทั้งจัดการกระบวนการชีวิตเพิ่มจัดการใจตัวเองเพิ่มนะคะมันมีอะไรที่มันสนุกกับตัวเองอยู่ทุกๆวันน่ะแล้วอาจารย์ปูจะทำมันด้วยความสนุกและรอยยิ้มเพื่อกระตุ้นความฉลาดเพื่อกระตุ้นความอ่อนเยาว์เพื่อกระตุ้นสมองเพื่อกระตุ้นเลือดให้ไหลสูบฉีดดีนะคะทำไปด้วยรอยยิ้มทำไปด้วยความสนุกสนานน่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ได้ฟังเนี่ยอาจารย์ปูวันนี้มาพร้อมใช้นะไม่ได้อยู่นานนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาไปฟังใหม่แต่แรกนะคะ3วิธีเป็นตัวเองสนุกและมีความสุขทุกวันนะคะ3วิธีในวันนี้ให้เราทุกๆคนทั้งที่กำลังฟังสดและย้อนหลังทั้งที่กำลังออกไปแชร์เชิญแบ่งปันออกไปคนละ20กลุ่มคนละเชิญคนละ100ท่านนะคะให้คุณรู้ไว้ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยนะคะปล่อยวางมาให้เร็วๆเนี่ยคุณจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกื้อกูลประโยชน์ต่อความสำเร็จต่อการเงินต่อความรักต่อสุขภาพได้ดีมากๆเลย เวลาที่โฮอะไรเอาไว้เนี่ยคุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณเป็นทุกข์โดยเปล่าประโยชน์ แล้วคุณจะคิดโดยเปล่าประโยชน์คุณจะคิดมากเกินความจำเป็นเพราะฉะนั้นช่างมันปล่อยวางผ่านไปเลยนะคะคุณเป็นคนดีและคุณคู่ควรกับเรื่องราวดีๆในวันนี้แบบไม่จำกัดหมวด ยินดีต้อนรับเงินฟ้าประทาน ยินดีต้อนรับเงินลาภลอยยินดีต้อนรับโอกาสทุกโอกาสไม่ว่าฉันจะโปรแกรมจิตด้วยแล้วก็ทั้งที่ฉันไม่โปรแกรมจิตด้วยฉันเอาหมดเลย เราทำได้ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราทำได้ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ ให้พลังงานความคิดของเราให้จิตใจดีๆของเราเนี่ยมันมี keyword ที่บอกเราเสมอว่าเฮ้ยเราทำได้อะไรก็เกิดขึ้นได้กับเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะหยุดดูถูกตัวเองสักทีคุณไปได้ไกลมากกว่านี้คุณทำอะไรได้มากกว่านี้คุณดีได้มากกว่านี้ เงินคุณเข้าได้มากกว่านี้ นะคะคุณคู่ควรที่จะมีคนรักที่แสนดีแล้วก็อบอุ่นแล้วก็งดงามที่คู่ควรกับคุณคู่ควรกับความงามของคุณน่ะถ้าคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ปูบรรยายเนี่ยเฮ้ยมันงดงามมากเลยอ่ะมันช่างดีเหลือเกิน มันก็เข้ากับที่คุณที่กำลังฟังแล้วก็กำลังโน้มน้าวใจตัวเองแล้วก็มีพลังใจตัวเองใหม่อยู่แล้วค่ะ มันเท่ากันเด๊ะๆเลย คนเราจะมาเจอกันได้คนเราจะมารักกันคนเราจะมาสัมผัสกันได้เนี่ยคนเราจะมาเจอกันได้อะเจอกันได้แม้กระทั่งผ่านไลฟ์สดตรงนี้เจอกันได้แม้กระทั่งผ่านตัวเป็นๆเนี่ย บุญวาสนาบารมีมันต้องเท่ากันแบบเด๊ะๆเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะคะไม่งั้นจะไม่ได้เจอไม่เจอแม้กระทั่งผ่านไลฟ์ตรงเนี้ยหรือไม่ต้องพูดถึงเวลาที่เจอกันตัวเป็นๆน่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะเจอกันได้ไม่สามารถจะจูนติดกันได้ถ้าบุญไม่เสมอถ้าการรักษาความดีไม่เท่ากัน ถ้าพลังงานที่งดงามภายในของคุณและอาจารย์ปูไม่เท่ากันเราจะไม่มาเจอกันตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่โชคดีมารวมตัวกันตรงนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่วันเนี้ยจะเจอเรื่องราวดีๆอย่างไม่จำกัดหมวดสู่ชีวิตทุกคน นะคะทุกคนแบบไม่บิดพลิ้วแบบต่อคิวกันมาเลยอะนะคะต่อคิวเรื่องราวดีๆให้เจอกันวันนี้มาเลยอยู่บนท้องถนนก็โล่งโปร่งสบายออกบ้านตอนไหนก็มีที่จอดรถดีๆนะคะไปติดต่องานวันนี้ก็ราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบายพบแต่รอยยิ้มเจอแต่เสียงหัวเราะ นะคะมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับเราเสมอเพราะเราบวกไร้เทียมทานคิดไว้อย่างนี้ฉันบวกไร้เทียมทานใครทำอะไรฉันไม่ได้ นะฉันจะไม่ยอมให้ใครมา ดึงลงฉันออกจากบัลลังก์นะพลังงานนั้นบวกได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าคนบวกจริงบวกแท้คนบุญนะคะสนุกไหมคะนะคะสนุกหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการฟังสดขอบคุณการแชร์การเชิญการแบ่งปันวันนี้อาจารย์ปูมาฉบับพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ปูมีภารกิจที่ต้องไปทำต่อนะคะก็ขอบคุณการแบ่งปันขอบคุณการฟังสดนะคะขอบคุณความรักที่มีให้กับอาจารย์ปูนะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอทุกคนมีความสุขนะคะใครจะไปต่อไปพบกันที่คอร์สเรียนนะคะแล้วก็อย่าลืมโปรแกรมจิตตัวเองด้วยว่าฉันจะเรียนมาให้จบแล้วก็เล่นของเลยนะคะใครยังไม่ได้มีหนังสือ2เล่มนี้ของอาจารย์ปูอาจารย์เปิ้ลนะคะ สั่งที่เว็บไซต์นายอินนะพลังคำพูดแล้วก็พลังสิริมงคลเป็นหนังสือที่ดีมากๆใครมีแล้วรู้สึกว่าพลังงานชีวิตถดถอยอ่ะ คุณหยิบ2เล่มนี้ขึ้นมาแค่กรีดดูอ่ะกรีดดูทุกหน้าอาจจะดูแค่วิวดูแค่ภาพก็ได้นะคุณจะได้พลังงานดีๆขึ้นมาแบบอย่างพิเศษอย่างง่ายๆเลยอ่ะนะคะส่วนใครยังไม่มีไปสั่งซื้อซะมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ในอินนะโอเควันนี้ใครฟังอาจารย์ปูแล้วมีความสุขใครฟังแล้วได้ความคิดเห็นดีๆอะไรใครฟังแล้วมีจินตนาการสร้างสรรค์อะไรดีๆใครฟังรู้สึกปลดล็อกใครฟังรู้สึกว่าได้ประโยชน์ได้สาระเขียนลงมาเลยค่ะเขียนลงมาเยอะเลยเดี๋ยวอาจารย์ปูจะไปอ่านย้อนหลังนะคะขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาตลอดเวลาเลยค่ะนะคะคุณความรักที่มีให้กันและกันตรงนี้ด้วยผ่านการแชร์เชิญแล้วก็แบ่งปันขอบคุณการติดตามทุกๆช่องทางด้วย รักทุกคนนะคะอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมออะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ แก้ไขทุกอย่างที่ปัจจุบัน นะคะแก้ไขทุกอย่างที่ปัจจุบันแล้วก็ให้คิดไว้เสมอว่า ความคิดของเรากำลังกลายเป็นอนาคต ทุกคนค่ะเงียบๆค่ะเดี๋ยวปูจัดการเองค่ะ ทุกคนค่ะเงียบๆค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะปล่อยวางนะคะปล่อยวางเหมือนกับที่วันนี้ที่อาจารย์ปูได้พูดเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอทุกคนแบบมีแต่เรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นทั้งวันเลยเอาแบบนี้นะพบกันใหม่คราวหน้านะคะกับบ้านเคล็ดลับสำเร็จวันนี้นะคะขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะใครต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถสนับสนุนได้โดยตรงนะคะที่บัญชีกรุงเทพได้เลยบ๊ายบายค่ะ